สวัสดีจ้า มาอีกแล้วมาเจอกับสุนันท์ ชาแนลอีกแล้วด้วยจ้า สวัสดีเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ในประเทศต่างประเทศด้วยจ้าที่มารับชมให้กำลังใจสุนันท์ ชาแนลฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในด้วยจ้าเป็นกำลังใจให้ห้องสุนันท์ ชาแนลเด้อ ทีนี้กำลังใจเฮ็ดคลิปออกมาเนาะนี่เป็นหอยแครงสุดท้ายแล้วพี่น้องหอยแครงหอยแครงบ่หมดจักเทียมันตัวใหญ่ พี่น้องลวกไว้แล้วแช่ไว้ มันยังสดๆอยู่นะลวกลวกกำลังดีนี่เห็นบ่ทุกคนตัวใหญ่เลยตัวใหญ่เลยทุกคน ดู หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัวนี้ก็ กินเกือบไม่หมดนะทุกคนมันตัวใหญ่เห็นไหม เนื้อแน่นๆเลยกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดทุกคน อ่ะ มากินกันเลยผักไม่เยอะเอาผักแก้มหน่อยน้ำจิ้มพี่น้อง น้ำจิ้มกระแซ่บน้ำจิ้มเฮ็ดเองจ้ะซีฟู้ด ไงไงใครอีหลีเด้ ตักน้ำจิ้มใส่สีเลย กินบ่ อืม จมไงเด้อ ตัวใหญ่อย่างนี้เลยนะ หลานสาวไม่กินนะบอกว่ามันตัวใหญ่ไม่กล้ากิน หลานสาวบ้านนะ เคี่ยวก่อนที่น้องมันติด มันกรอบ ถ้าอยากให้มันกรอบนะทุกคนถ้ายังไม่พร้อมกินนะลวกแล้วแช่ตู้เย็นแล้วออกมากินมันบรรทัดไปนะจะกรอบอย่างนี้เลยนะตัวใหญ่ๆกรอบๆถ้าเราไม่แช่ก็เอาเอาเอานอกน้ำน้ำแข็งทุกคนลวกเสร็จแล้วนอกน้ำแข็งเย็นๆเลย มันก็จะกรอบ ครับ ตั้งแต่ปีใหม่นะทุกคนตั้งก่อนปีใหม่ ก่อนก่อนวันที่หนึ่งวันหนึ่ง ลูกชายเอามา พี่สุก็มาล้างแล้วลวกไว้เพราะว่ามันเยอะกินไม่ทันทุกคน อืม ได้สองตัว เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะทุกคนว่ามันใหญ่ขนาดไหน เต็มช้อนอะช้อนอันนี้ใหญ่มากเลยนะ เต็มช้อนเลยนะทุกคน เต็มช้อนเลยนะเห็นไหม เต็มช้อนเลยนะ อืม ครับ อยากรู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไง ลองลองหามากินด้วยพี่น้อง ตัวสุดท้ายแซ่บครับ แซ่บครับ มันหลอก ก็ พี่น้อง ตัวใหญ่มาก ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกการรับชมนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ